จังว่าแกมัมทำเอ๋ยแกไม่อำทำนางขอไหวถูกซ้ำพื้นตำธรณี พาอีสุนนาลายไพ่บุญพรหมินทาจงมาโปกมาบังจงมากังมาสู้จงมาส่วนมาซอย อาน้อยพอ เอ้ย สาธุคุณหนูนอมถนอมคุณของประเสริฐไปเลิศสามหวยแก้วเจ้าความเก่าเกียรติเกษียณ คุณยินเพียนพร้อมจองน้ำหลอมลอยซอยทอรานีนาคน้อยนางเหนือนาตาเพ มาซอยล่ำให้จ้าแจงย่าแปลงปากโป่งเสียงส่งเสียงดังให้จูบเจ้าน้อยย้ำกล่าวเข้าใจแก อยู่ทั่วแลนเขตคุ้มสุผู้ทีบทั้งหลายองค์สังสีสอนสูงสุเดชไกลให้ความคุ้ม คุณภาคภูมิเพียนพร้อมมันนาล้อมเจ้าเลียงลำบ่เสื่อมสูญสาบเศร้าเจ้าความเก่าไกลเกษียณ คุณผู้ปีตุเลเดียนจงน้ำเปลี่ยนปองปากมาหาห้างเฮียงหาวาดำบดง คุณเทววันเทกระแสฟองนาคใหญ่สมุทรทองทวีปไตบาดาลให้สวยคอ ลำก้อยสอใสแจงมันย่าแย่งเยื่องสองปานปองแป้วแม่น้ำได้โดดเด่งเด้อ คุณคู่เอ่ยประพันธ์เดืองจันม้อนนางแม่อาจารย์สอนสั่งแท้จงแล่เดืองบอกสมอง บ่หานให้ถูกต้องยับปองปากปองเสียงสังวาดเวียนวนหาบ่ขาดค่าเครื่องแขน ขีดแม่นหมอมัดแม่นนาเนื่องนั่นเน่งแดงเดียวแล่ลัวใดนกไก่ไก่หูเห็น ขอห้อยจงมานวดนินให้ได้ลังมานูไม้บ่ผีไก่ไก่ก่อนบอนนับให้ดงเดียน ดิดเด็ดเฮียนอย่ารอสาสะไหนมาเยือกยาวบาเทิงข้าวเมื่อลองลำให้เพิ่นฟัง มาดบ่จังอภัยไว้สาธาในน้ำเหนียวมือนี้ดานลูกแก้วมาลำแล้วอย่าตู้ควัน ส่วนว่าคือขาน้อยได้หอดอ้อยเอาเสียงเฮียนบ่ท่านกลมก่อนโปรดอภัยแน่เลอทาน จังว่าในงานนี้วิธีนางยังอ่อนบดบอนเบาแบบเปลืองบ่ท่านหูหุงคอ ขอน้ำพวงพี่น้องอย่าเฝ้าห่างหนีป่าอย่าสุราวงลำกะนางน้ำในเด้อทาน ความบ่หวานสมเศร้าหูบอกเบาตื่นตำก็ให้อายยำถิ่มไหลน้ำดอกทาเด จังว่างามได้เด มวนได้เลนอป่าสาธาท่านบ่ทานีคุณความดีขอให้ได้สาธาให้ผู้แต่งทา หลายท่านได้จากบ้านได้เดินผ่านมาถึงพบพ่อซุ่มเศร้าส้นจังแม่นดีใจน้อง มือนี้นางรับรองสลองงานให้มวนซืนมีผู้นั่งผู้ยืนยืนเงินขับให้ข่อยขอย่อยองผู้ซอยเสีย ตีต่อเสียเสียให้สาวหมอลำแม่เลิศทานอยากได้สู่ต่างแดนอยากได้แฟนต่างบ้านเพราะเป็นหวานห่วมส่วน คนทั้งมวลฟังลำไตมาเปลี่ยนกำลังใจหมอลำน้อยนี่แน่บาทที่นาสิซอยแก้หมอลำส่วนสวยงาม ลำต้องให้สมค่าจ้างสาธาทานผู้ไปหาอยากให้หมอลำมาสอยงานลำไต มือนี้หมอลำไตภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเขียนพี่น้องใส่ยิ่งนางเจ็บจริงอ่างเอาหนาเนียนดังงอ หลายหลายปีก็จึงพอน้อยย่าแม่ผู้ใจดี พี่น้องร้อนแดกไฟได้หลายปีก็จึงพอน้อยย่าแม่ผู้ใจดียอดบุญมีพลามีจึงขัวพวนเห็นทาน หลานมาลำคืนนี้ใจก็ลีซอยซืนมวนพี่ดึงคือคืนกระทั่งสะอื่นซื่นใจ จังว่ามือนี้ไล่จะแม่นข่อยมวนแมงบ่หูไงมึงสอบมาพบคนอยู่เวทีเกิดโศกดิวลงรวย ผลอำนวยสนองให้พ่อพระไทยส้มซืนเห็นพี่น้องยืนนางออมบังเดียนหลอมที่ทัน พี่น้องอยู่ข้างนั้นพี่น้องอยู่ข้างนี้น่าขอเก่าสบายดีคงบ่มีพ้อยไพ่พญาตุนปองหาย คงสบายดีโดนหมทุกคนนอพอหมอลำมาหอเดวเสียงเสี้ยวหองให้หาหอม ขอกราบทูลีโนมเจ้าพระทำให้คอยลำน้องขอบอกสื่อแจ้งมีน้ำสื่อบุญ หญิงเน่าอยู่ทางหัวโขงบนเขตดินลอนไต ขึ้นก้าวเมืองโขงพร้อมแข้งจำปาเป็นใหญ่บุญหญิงขอหาบใส่สิลำลองให้ทานฟัง คันแม่นผิดพลาดพังฟังบ่มวนเตือนสติบางเทื่อเสียงบ่ทันดีโปรดอภัยในเลอทาง เพราะว่าการน้ำลองกำลังเฮียนมาใหม่บ่ทันใหญ่คืบหนาปัญญาหน่อยบ่ท้อเขา ให้หากแพงนั่นเลอเจ้าสาธาทานผู้เสียหลานให้ลางในวงการแหกตำนานลำไต แต่นี่ไปเมื่อหนาดูขอกันนาสาหลำไตให้มันมวนว่าสำนวนบ่ของแขวเมื่อหนาบางเทื่อดี แต่ว่า ต้องอาศัยผู้อยู่ผู้นึง ต้องอาศัยผู้อยู่พี่เสียเสียเพถึงใจอย่าหลงไล่ลืมหลานสิอ่านก่อนเตรียมไว้ จะหามารับในงานหนาอยู่ในงานเจ้าภาพใหญ่ขั้นมีบุญส่งให้สิมาส่วนสวยงาน แต่ว่า ต้องอาศัยเศร้าบ้านจัดงานจ้างลำนังสิมาทางกาทูสิเสงสู่ใส่ผู้สาย หากยันได้มีความหูผู้อาจารย์เสริมส่งส่งเสริมลำภาคไตให้ลังกองส่งไก่ ส่งไก่ให้ลังกองส่งไก่จังว่าสีหน้าไลสิโจไว้อีนี่ก่อน อ่อนซ้อน เอ อะโลละยินอยู่บ่แม่เฒ่า ได้ยินอยู่บ่ได้ยินสัตว์อยู่บ่น้อ มันอยู่กับเสียงทาง